อ่ะ วันนี้ มาใหม่มาใหม่อีกหนึ่งคัน หลังจากเมื่อตอนบ่าย สตรีทบ๊อบเปลี่ยนแฮนด์มารับกลับบ้านไปแล้ว คันนี้มาใหม่ต่อคิวเลยในบ้านอยู่สองคันหน้าบ้านคันหนึ่งนี่อีกคันหนึ่งสี่คันแล้วเต็มแล้วตอนนี้ไม่ต้องมาหาผม นี่คันนี้ เบื้องต้น เปิดสวิตช์ on กดสตาร์ท ไม่ติดก็คือไม่ติดแบบไม่มีเสียงไม่มีใดไม่ทำงานอะไรไม่ทำงานสักอย่างหนึ่ง มาดู เขาทำอยู่เดือนกว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่ติดทำกันเองทำเท่าไหร่ก็ไม่ติดมานี่ ดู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  นี่กุญแจไหนวะ เดี๋ยวข้าไปก่อน ยัง เปิด on ดู เปิด on ระบบมาปกติเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดเลี้ยวซ้ายติด ไปสูงติดพามาติดปกติทุกอย่างแต่ ปรากฏสตาร์ท โอ้สตาร์ทไม่ทำงาน กำคลัตช์ โดยปกติแล้ว ถ้าไฟว่างไม่ขึ้นกำคลัตช์สตาร์ทได้นี่ก็กำคลัตช์ กำคลัตช์ก็สตาร์ทไม่ได้ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู สตาร์ทง่ายๆด้วย สตาร์ทง่ายๆด้วยสายไฟเส้นเดียว เดี๋ยวไปลอง test ก่อน อยู่กับเจ้าของเดือนกว่าไม่ติดขี่ไม่ได้ ยกมาจากจรัญ13มาถึงผมนาทีเดียว ได้ขี่เลยคันนี้ทำหลายอย่างอยู่ เดี๋ยว จูนรอบเดินเบาเล่นดู ดูเบาไหม โหยนี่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  นี่ เบาย่องย่อง เดี๋ยวมาดูว่าเดินเบารอบอะไร พอเข้าบ้านนอน ค่อยว่ากัน ตัวกลับบ้าน ได้ คันนี้ 883 ปี 2016 ทำอะไรบ้างคันนี้ เจ้าของรถสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทไม่ได้ไม่ใช่สตาร์ทไม่ติด รถ คันนี้883 ปี 2016 คันนี้ เดิม สตาร์ทไม่ได้ รถสตาร์ทไม่ได้ เจ้าของทำอยู่ เดือนกว่าเจ้าของโทรมาถามผมก็บอกทีให้ไปหายไปเดือนกว่า สุดท้ายโทรกลับมาบอกยังไงก็ไม่ติดยังไงก็สตาร์ทไม่ได้ก็เลยยกมา หาผมเอารถลงปุ๊บ สายไฟเส้นเดียวนาทีเดียวได้ขี่เลย คันนี้ก็มีเปลี่ยนสวิตช์ไฟเกียร์ว่างใส่หน้ากากต่อตุ๊กตาแฮนด์2นิ้วใส่พักเท้าหลังเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวมา ดูกัน อันนี้เริ่มต้นจากเปลี่ยนสวิตช์ไฟเกียร์ว่างก่อนเปลี่ยนให้เรียบร้อยใส่พักเท้าคนซ้อนให้เรียบร้อย ต่อบูท2นิ้วต่อตุ๊กตาแฮนด์ ซึ่งสปอร์เตอร์ไอรอน883ต่อขึ้นโดยที่ไม่เปลี่ยนสายเบรกไม่เปลี่ยนสายเบรกได้แค่2นิ้วสุดแล้ว สายสุดแล้วตึงสุดแล้วมากกว่านี้เปลี่ยนอย่างเดียวขาหน้ากากใหม่ ขาหน้ากากใหม่เพราะขาหน้ากากเดิมมันเป็นของ48ปีใหม่ที่ชก49มิลมาใส่ด้วยกันไม่ได้ก็เลยมาใส่ตัวนี้ทำตัวนี้ให้ใหม่ถอดขาเดิมออกชุดหนึ่งทำให้เบาขึ้นเยอะมากเพราะขาเดิมโคตรหนักตอนนี้ใส่ให้เรียบร้อยกับแฮนด์แค่เพิ่ม2นิ้วหล่อๆเลย โอ้ใส่หน้ากากตัวนี้แฮนด์ต่ออีก2นิ้วหล่ออยู่นะ หล่อโคตร ตัดจบให้เรียบร้อยสตาร์ทติด ขี่ได้ปกติ โอเคจบไป1คันนะวัยรุ่น ใครสนใจงานติดต่อสอบถามได้ครับผมทำหูเบาะให้ด้วย หูเบาะตัดเหมือนกว่าของแท้ก็ของปลอมผมนี่แหละ นี่ ตัดพับตามแบบเป๊ะๆโอเควัยรุ่น